Yeah. เที่ยวทั่วเชียงใหม่ ไปไกลทั่วไทย เที่ยวได้ทั่วโลกไปกับ KANGHOH Channel เมืองเชียงใหม่แสนสวยงามเราจะพาไปชมท่าแพ สร้างปราสาทมันจันทร์แม่กำปองแสนเพลินใจดอยสุเทพสดใสโอละนอเชียงใหม่ช่างน่าชมเที่ยวไป กับ KANGHOH Channel เมืองไทยแสนเพลินตา เราจะพาไปชม ทั้งเหนืออีสานใต้ออกตกภูเขาทะเลป่าไม้ วัฒนธรรมแสนงามประเพณีล้ำค่าเราจะพาไปชม ไปกับ KANGHOH Channel โลกนี้ช่างกว้างใหญ่ เปิดหัวใจไปกับ KANGHOH Channel ทั้งเอเชียลาวจีนเวียดนาม เราจะพาไปลุยไต้หวันญี่ปุ่นเกาหลีที่เขาว่าดี เราจะพาไปชม เที่ยวไปกับ KANGHOH Channel
อ่าสวัสดีนะครับแฟนๆ KANGHOH Channel ทุกท่านนะครับผมก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในบรรยากาศของตัวเมืองเชียงใหม่กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่ข่วงประตูท่าแพนะครับผมแลนด์มาร์คสำคัญของตัวเมืองเชียงใหม่นะครับวันนี้จะพาทุกคนมาอัปเดตบรรยากาศนะบริเวณข่วงประตูท่าแพอย่างเนี้ยว่าบรรยากาศของนักท่องเที่ยวการท่องเที่ยวเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวพาไปเดินชมถนนท่าแพด้วยนะครับไปอัปเดตถนนท่าแพว่าจะเป็นยังไงนะครับถนนท่าแพเป็นถนนสำคัญอีกเส้นหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่เลยนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวพาทุกคนไปชมด้วยกันนะครับตามไปชมในคลิปเลยเย้ อ่าพี่ซองนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันที่ ข่วงประตูท่าแพนะครับผมนะแลนด์มาร์คสำคัญที่ทุกคนคุ้นหูคุ้นตากันดี แต่ช่วงนี้ประชากรนกเยอะมากนะครับ มันกลายเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวจะต้องมาถ่ายอ่ะแต่แบบนะอย่างที่เราบอกไปหลายๆคลิปว่ามันก็มีปัญหาเรื่องความสะอาดเรื่องสุขอนามัยอะไรเงี้ยที่เชื้อโรคมาจากนกนะเราก็ไม่รู้จะจัดการยังไงทาง เจ้าหน้าที่บ้านเมืองเขาก็ไม่สนใจอะนะมาเป็นครั้งเป็นคราวนี่นะแต่
การแล้วแต่ก็จัดการไม่ได้
โอ้จัดการแล้วแต่ก็จัดการไม่ได้ปรับเงินไปแล้วเนี่ยก็ยังกลับมาอยู่
ก็ ทำเหมือนเดิม
อ่านี่นะแล้วตรงนั้นมีน้องคลายเบบี้มาตั้งอยู่ด้วยนะ
นักท่องเที่ยวอาจจะชอบก็ได้มั้งแบบเนี้ยแต่
นี่ เออนักท่องเที่ยวชอบแต่แบบมันก็ปัญหาอื่นๆมันก็ตามมาไอ้
นะ คนคนในพื้นที่นะ แต่คนในพื้นที่บางทีอาจจะไม่ชอบ
นกพวกเนี้ย มันก็เคยกำจัดกันไปรอบหนึ่งแล้วนะนานมาแล้วเสียงบประมาณไปตั้งเยอะอะแต่สุดท้ายก็กลับมาเหมือนเดิมอะดูสิแล้วไม่ <laughs> ไม่กลัวเชื้อโรคกันหรือวะนกพวกนี้แบบเชื้อโรคมันเยอะนะเออนี่เนาะก็เป็นบรรยากาศนะครับ นี่ก็จะมีเนี่ยแก๊งไล่นกมา นี่นะเราเรียกว่าแก๊งไล่นกก็จะมาคอยหานักท่องเที่ยว นะแล้วก็ถ่ายครั้งหนึ่งเนี่ยก็เป็นร้อยอ่ะทุกคนจากเมื่อก่อนเนี่ยแล้วแต่จะให้เดี๋ยวนี้แบบโอ้โหถ่ายครั้งหนึ่งเป็นร้อยอ่ะ แล้ววันหนึ่งคิดดูว่าเขาใช้สถานที่สาธารณะแบบเนี้ยมาหาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองได้แค่ไหนกันเชียว เราทำงานแทบตายนะเรากว่าจะได้ตังร้อยหนึ่งพันหนึ่งเนี่ยแทบลำบากนะฮะ โอ้อันนี้ก็เป็นมุมมองของเรานะทุกคน ถ้าแฟนๆใครเคยมาถ่ายก็นั่นแหละมันก็สวยแหละนะแต่ว่าในระยะยาวเราก็เห็นว่ามันอาจจะเป็นปัญหา เนี่ยดูสิแล้วความสะอาดแล้วพวกนกพวกนี้ถ้ามันไปเกาะตามแบบกำแพงอะไรมันก็ขี้ไง นะมันก็จะไม่สวยไม่สะอาดอ่ะแล้วมันก็ต้องเสียเงินอ่าเทศบาลมาล้างมาทำความสะอาด นี่นะโอ้นี่เนาะเออมาทีก็หายไปทีนึงแล้วถึงเวลาก็มานะครับผม นะแต่วันนี้โอ้เป็นวันเสาร์นะครับผมวันเสาร์ที่ยี่สิบกันยายนนี่นักท่องเที่ยวก็เยอะเลยนะครับทยอยกันมา นี่เนาะก็มาถ่ายกัน แล้วบอกเนี่ยบรรยากาศของ การท่องเที่ยวเชียงใหม่นะครับมันก็ เป็นเสน่ห์แหละแต่แบบเอออย่างที่บอกปัญหาด้านอื่นๆเนี่ยเราก็กังวลนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม นะ เนี่ยมันก็จะมีกลุ่มเดิมๆเนี่ยไม่กี่คนที่มาเป็นแก๊งไล่นกเนี่ยนะครับอยู่ที่ลานท่าแพ เนาะปราบยังไงก็ ไม่จบสักที นะครับผมบางทีก็คือ อ่าเป็นต่างด้าวด้วยนะฮะ เนาะ ที่สองก็ถ่ายรูปเก็บไว้นะครับผมเดี๋ยวเราเอาไปลงเพจด้วยนะครับ นี่นะบรรยากาศของ บริเวณข่วงประตูท่าแพนะครับในวันหยุดสุดสัปดาห์ ของกลางเดือนกันยาแบบนี้นะครับผม นะพี่ซอง เดี๋ยวเราไปเดินถนนท่าแพกันเถอะ นะครับ นี่เนาะอันนี้ก็ หันมองกลับไปนะครับก็เป็นบริเวณ ถนนท่าแพนะครับข้างหน้าที่เราเห็นตรงเนี้ย ตอนนี้เขาก็อัปเดตใหม่เขาทำทำทางม้าลายตรงนี้ใหม่นะครับตรงตรงเดิมก็คือว่ามันจะเป็นเกาะกลางถนน เกาะกลางใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็เขาทุบออกทุบทิ้งนะครับแล้วก็ทำเป็นทางม้าลายแบบนี้ นี่นะแล้วก็ให้แบบเดินแบบเรียบๆเพราะทุกทีมันจะต้องข้ามเป็นสเต็ปขึ้นไปนี่นะแล้วก็ตีเส้นเป็นทางม้าลายทั้งสี่มุมสามมุมนะ เนี่ยนะแล้วก็ทางโน้นเป็นถนนไปคูเมืองนะครับแล้วก็ กลับไปที่ข่วงประตูท่าแพ นี่นะ ตรงนี้ก็จะเป็นอาคาร Starbucks นะครับแล้วก็มีร้านมี่เสวียด้วยนะครับมี่เสวียนี่ก็เป็นแบรนด์จากจีนนะครับผม นะเป็นไอศกรีมที่ราคาไม่แพงนะครับผม และมุมนี้นะเราก็มายืนถ่ายรูปกับถนนท่าแพได้ ถนนท่าแพ มุมเนี้ยสวยมากนะครับก็มองย้อนกลับไป ถนนท่าแพ เราเคย ให้ ข้อมูลไปหลายๆคลิปนะแต่ก็พูดอีกรอบแล้วกันมันเป็นถนนที่ตรงลงไปสู่ แม่น้ำปิงนะครับ เมื่อในอดีตเนี่ยการขนส่งสินค้าหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็จะขนส่งทางแม่น้ำโดยใช้แม่น้ำปิงเป็นเส้นทางสายหลักเพื่อลงไปสู่ภาคกลางและก็กรุงเทพนะครับ นะถนนเส้นนี้เส้นนี้ก็ใช้ในการขนส่งสินค้าขนส่งคนไปยังท่าแพที่อยู่ ในแม่น้ำปิงก็เลยชื่อถนนท่าแพ นะโอเคแล้วก็ กลับมาที่ประตูท่าแพอีกรอบหนึ่งเดิมไม่ได้ชื่อประตูท่าแพตรงเนี้ยเป็นชื่อประตูเชียงเลือกเพราะว่าในอดีตบริเวณเนี้ยมีหมู่บ้านชื่อหมู่บ้านเชียงเลือก แล้วประตูท่าแพจริงๆ อีกประตูที่ในอดีตจริงๆจะอยู่ด้านโน้นอยู่ตรงวัดแสนฝางเดี๋ยวเราจะเดินไปดูนะครับนะแล้วประตูตรงนั้นเนี่ยก็ได้ถูก ทุบทิ้งก็เลยกลับมา ทำประตูแห่งเนี้ยเป็นประตูท่าแพ นะแล้วก็ประตูเนี้ยไม่ใช่ประตูเก่าเป็นประตูที่สร้างเมื่อประมาณ สามถึงสี่สิบ ปีที่แล้วประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะในสมัยของผู้ว่าชัยยาภูลศิริวงศ์นะเดิมตรงเนี้ย ประตูก็ทรุดโทรมไปแล้วผู้ว่าชัยยาก็มีดำริให้ก่อสร้างขึ้นใหม่เป็นรูปแบบในปัจจุบันโดยอ้างอิงจากรูป ถ่ายประตูท่าแพในอดีตเอามาทำนะครับก็มีความสวยงามและเป็นแลนด์มาร์คของเชียงใหม่ในปัจจุบันแต่ไม่ได้เก่าแก่นะประตูนี้ก็คือ สามถึงสี่สิบ ปีนี่เองนะประมาณนั้นนะครับผมนะแล้วตรงนี้ก็สตาร์บัค ถ้ามีงานเทศกาลต่างๆอย่างลอยกระทงหรือสงกรานต์เนี่ยเต็ม เพราะคนจะขึ้นไปข้างบนแล้วก็ถ่ายรูปแล้วมองขบวนลงมาที่ข้างล่างนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเดิน เที่ยวถนนท่าแพกันหน่อย โอ้ยร้านบูธตรงนี้ทำสวยพี่ซอง ทำแบบให้ให้ กลมกลืนกับตัวประตูอะตัวกำแพงนะเออเป็นสถาปัตยกรรมที่แบบ ออกแบบได้ให้กลมกลืนกับตัวเมือง และถนนท่าแพ เป็นถนนสายสำคัญใน เมื่อมีเทศกาลสงกรานต์หรือลอยกระทงหรือประเพณีต่างๆก็จะใช้ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่ ขบวนแห่ผ่านรวมถึงเทศกาลไม้ดอกไม้ประดับด้วยขบวนรถบุพชาติก็จะผ่านถนนท่าแพแห่งนี้ นะครับก็คือเป็นถนนสายสำคัญสายหลักของเมืองเชียงใหม่เลย แล้วทุกคนเห็นไหม ไม่มีสายไฟ นี่เป็นถนนถนนที่เอาสายไฟลงดินสายแรกๆของเชียงใหม่และมันเลยมีความสวยงามเนาะแล้วก็ไม่ลกหูลกตานะครับผมนี่นะก็ถ่ายให้แฟนๆชมรวมถึงอาคารต่างๆเนี่ยก็ได้รับการออกแบบให้กลมกลืนกับ สถาปัตยกรรมของตัวเมืองเก่าแบบนี้นะครับ นี่นะ วันนี้ก็พอเห็นนักท่องเที่ยวมาเดินบ้างนะครับผม วันนี้มีคาเฟ่อเมซอนนะครับ เนี่ยสาขานี้เราก็ชอบมานั่งเพราะว่าเวลารอขบวนแห่ต่างๆนะเราก็มานั่งจิบกาแฟดูถ่ายขบวนนะฮะ นี่นะก็เป็นถนนสายเก่าแก่สายหนึ่งแหละนะดูจาก อาอาคารบ้านเรือนต่างๆแล้วก็มีวัดเก่าแก่อยู่หลายวัดอย่างข้างหน้าเนี่ยก็เป็น อ่าวัดอะไรนะพี่สอง <laughs> จำชื่อไม่ได้เดี๋ยวเดินเออวัดมหาวันนะครับจะอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเราเดินไปดูนะครับ วันนี้ก็พา เดินชมไปเรื่อยๆนะครับผม ถนนเส้นเส้นนี้ก็เป็นถนนสายประวัติศาสตร์ สายหนึ่งแหละนะครับผมแล้วก็เป็นถนนสายธุรกิจด้วย นะก็จะมีสาขาของธนาคารต่างๆอยู่บนถนนเส้นนี้ เยอะมากนะครับ แล้วในช่วงสงกรานต์มันก็จะมีอุโมงค์น้ำ กลับไปดูคลิปเก่าเราช่วงสงกรานต์ได้นะก็จะมีอุโมงค์น้ำอยู่ตรงเนี้ยยาวไปจนถึงหน้าวัดมหาวันนู่น ก็ เป็นบรรยากาศที่สนุกสนานถ้าใครอยากเห็นนะกลับไปดูคลิป ช่วงสงกรานต์เราได้เลยเรามาถ่ายให้ชมแล้วนะฮะ นี่วัดมหาวัน วัดเก่านะเนี่ย วัดเก่าแก่แล้วก็ตัวองค์เจดีย์จะเป็นศิลปะของพม่าไทยใหญ่ นี่นะจะเป็นปลียอดขึ้นไปเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดู เชียงใหม่ก็เคยตกอยู่ ใต้การปกครองของพม่ามาสองร้อยกว่าปีแหละในพวกวัดพวกอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมี กลิ่นอายสถาปัตยกรรมของทางพม่าทางไทยใหญ่เนี่ยเข้ามาผสมผสานอยู่พอสมควร โดยเฉพาะกาแลนะครับกาแลที่ทุกคน รู้จักอ่ะที่อยู่ประดับหน้าบ้านแต่ละบ้านนะก็ เกิดขึ้นในช่วงที่พม่าเข้ามาปกครองเมืองนั่นเองนะฮะ นี่นะอันนี้คือวัดมหาวันจะสังเกตว่า ทรงเจดีย์เห็นไหม มันจะเป็นศิลปะของพม่าไทยใหญ่มันจะเป็นขึ้นอย่างเงี้ย ถ้าใครไปที่แม่ฮ่องสอนวัดจองคำจองกลางอ่ะก็จะเป็นเจดีย์ทรงแบบนี้ นะ ลักษณะอย่างนี้เลย ก็เป็นความผสมผสานใน รากประวัติศาสตร์ในอดีตนะครับ แล้วก็สวยงามนะ ข้างในตัววิหารก็ มีความวิจิตรอลังการอยู่ มาไหว้มาสักการะกันได้เลยนะครับผม รวมถึงบนบนถนนท่าแพก็จะมีร้านคาเฟ่ร้านเก๋ๆอยู่นะครับที่มา ใช้บริการกันได้ แล้วก็ตรงนี้ กลางคืนจะมี โรตีชื่อดังของเชียงใหม่นะครับโรตีมิชลินก็คือโรตีป้าเดนะครับเขาจะขายอยู่ตรงเนี้ยแต่กลางวันจะเป็นกล้วยทอดมันทอด แล้วตรงนี้ก็เป็น วัดอะไร วัดอะไรนะ
เชตวัน
อ่าวัดเชตวันนะครับเชียงใหม่ก็เป็นอีกเมืองหนึ่งที่มีวัดเยอะอยู่พอสมควร แล้วเราก็จะเห็นเห็นไหมนักท่องเที่ยวก็จะเดิน ไปมานะครับเที่ยวชมเมือง แบบเนี้ย เชียงใหม่ก็ไม่ขาดนักท่องเที่ยวแหละแต่จะเยอะจะน้อยก็ว่ากันไปตามตามฤดูกาลตามสภาพนะครับผม นี่แล้วดูเซเว่นนี้ แล้วไปไหนในเชียงใหม่ก็จะมีเซเว่นน่ารักน่ารักนะดูดิดูเขาออกแบบเห็นไหมเป็นศิลปะแบบล้านนา เนี่ย สวยเลยนะครับ คือออกแบบให้เข้ากับอ่าภูมิทัศน์ของเมือง เนี่ย น่ารักมาก เดี๋ยวเราค่อยมาซื้อน้ำกินนะพี่สงเราเดินไปก่อนวันนี้อากาศไม่ค่อยร้อน วันนั้นไปเดินถ่าย อ่าถนนช้างม้อย แดดร้อนมาก เดินไปได้หน่อยเดียวพอดีมีร้านขนมหวานก็เลยแวะนะครับเนี่ยตัวอาคารก็จะมีความคลาสสิกเก่าแก่นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น แบงก์กรุงไทยนี่กรุงไทยนี่ก็อยู่บนถนนท่าแพมายาวนานเลยนะครับผม ไปต่อนะครับไปต่อ นะเดี๋ยวเราจะเดินไปจนถึงประมาณอ่า วัดแสนฝางแล้วกันนะครับผม ให้เป็นแฟนชมบรรยากาศเนาะของตัวเมืองเชียงใหม่นะครับช่วงนี้เราก็ไม่ได้ไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศที่ไหนนะครับก็เก็บบรรยากาศใน ตัวเมืองเชียงใหม่มาฝากกัน ถนนท่าแพจะอ่าคับคั่งในวันธรรมดานะครับเพราะว่าเป็นย่านธุรกิจเนาะย่านธุรกิจย่านเศรษฐกิจเนี่ย ส่วนวันเสาร์อาทิตย์อ่ะก็จะ ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นธนาคาร ที ที บี นะครับทหารไทยธนชาติ โอเค นี่อันนี้ร้านร้านยาสลามองโอสถนะครับร้านยาเก่าแก่แต่ตอนนี้เขาเขาไม่ได้ดำเนินกิจการละในอดีตจะขายเป็นเหมือนยายาต้มอ่ะยาสมุนไพรยาแผนโบราณปัจจุบันเนี้ยไม่ได้ไม่ได้ทำละแต่ว่าจะเป็นขายพวกน้ำเก๊กฮวยน้ำกระเจี๊ยบเนี่ย เมื่อก่อนจะมีน้ำสมุนไพรเนาะที่ ดื่มแล้วชื่นใจอ่ะ นะครับ โอ้แล้วตึกเนี่ยเห็นไหมทุกคนตรงนั้นมันคือเรียกว่ากาแล นะเป็นเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของ อ่าล้านนาในอดีตนะครับผมแล้วก็ปัจจุบันก็นิยมนำมาประดับประดาบ้านเหมือนกันแล้วอันนี้เป็นธนาคาร กสิกรไทยนะครับผม นี่นะ ตรงนี้เป็นอะไร City Craft Space and Mind เหมือนเป็น ศิลปะอะไรสักอย่างเนาะเมื่อก่อนเป็น คุมประพฤติอะ สำนักงานคุมประพฤติเชียงใหม่ตอนนี้ก็น่าจะแบบปรับเป็น ศิลปะอะไรอย่างนี้หรือเปล่า A public space for everyone who believe in the beauty of craftsmanship ก็เกี่ยวกับไอ้หัตถกรรมอะไรพวกนี้แหละนะเอาแดดออก <laughs> นี่ตึกนี้ก็มีความคลาสสิกนะครับ ร้านร้านค้าต่างๆในถนนท่าแพก็ส่วนใหญ่จะเป็นร้านที่เกี่ยวกับ ธุรกิจนะครับ นะถ้าตรงไปทางนี้ไปเรื่อยๆก็จะเดินไปจนถึงแม่น้ำปิงได้นะครับ นี่แล้วตรงนี้นะครับ ร้านที่เห็น ร้านมิสเตอร์ปีแอร์เป็นร้านอ่าแลกเปลี่ยนเงินตราที่ได้ rate ดีมาก เนี่ยชาวต่างชาติจะมากันเพียบเลย มาแลกเงินนะครับ เวลาเราไปเมืองนอกเนี่ยเราก็ชอบมาแลกเงินที่นี่ มันจะได้ rate ดี rate ดีกว่าธนาคาร นิดนึงนะครับเห็นนะโอ้ยคนเต็มเลย ถ้าอย่างเรามาวันธรรมดาที่โหล้นออกมาข้างนอกก็มีอ่ะ นะ เนี่ยแล้วทุกคนเห็นไหมก็มีการเอาสายไฟลงดินนะครับบนถนนท่าแพก็มีความสวยงามไม่อ่าลกหูลกตา นี่นี่อีกวัดหนึ่งนะครับ วัดบุพาราม นี่วัดนี้ก็เคยสร้างปรากฏการณ์ไวรัลให้กับ เหล่านักท่องเที่ยวจีนมาพักหนึ่งอยู่เพราะว่าในอดีตในเรื่องอะไรนะ Lost in Thailand นะครับที่อ่าเป็นหนังจีนมาถ่ายที่เชียงใหม่และกรุงเทพเขาก็มาถ่ายที่วัดเนี้ยแล้วมันจะมีกิมมิคอยู่ตัวหนึ่งคือรูปปั้นโดนัลด์ดักที่อยู่หน้าวิหาร มันติดอยู่ในหนังเรื่องนั้นนะครับแล้วกลายเป็นกระแสไวรัลช่วงหนึ่งนักท่องเที่ยวจีนเนี่ย มาเต็มวัดเลย นะครับผมมาเที่ยวที่วัด บุพารามแห่งนี้นะครับนี่ก็เป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่ง นี่ดูวิหารตรงนั้นนะพี่ซองวิหารไม้เก่ามากแล้วข้างในมีบ่อน้ำทิพย์ด้วยเป็นหนึ่งใน จุดตักน้ำจุดน้ำตักน้ำสง ในพิธี ราชาภิเษกของในหลวงรัชกาลที่สิบด้วยนะครับก็จะมีบ่อน้ำทิพย์อยู่ข้างในแล้วตัววิหารสวยงามมากทุกคนดูสิ วัดบุพารามนะครับ อุ้ยแดดเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวเราน่าจะ จบคลิปแล้วล่ะเพราะว่าสู้แดดไม่ไหวนะครับ นะก็ไปเดี๋ยวไปดูที่ตั้งของวัดเออไม่ใช่ประตูท่าแพดั้งเดิมนะครับ เมื่อก่อน อ่าประตูเมืองเชียงใหม่จะมีสอง ชั้นนะครับตรงบริเวณนี้จะเป็นประตูชั้นนอกแล้วก็ที่ตั้งประตูท่าแพปัจจุบันจะเป็นประตูเมืองชั้นในนะครับ นี่นะตรงแยกข้างหน้าเนี่ย ถ้าเดิมเนี่ยเออขอหลบล่มหน่อยเห็นไหมตรงแยกตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นที่ตั้งของประตูท่าแพเดิมอยู่ตรงนี้แล้วแนวแนวถนนตรงเนี้ยที่ตัดขวางตรงเนี้ยจะเป็นกำแพงดินคือกำแพงเมืองชั้นนอกของอ่าเมืองเชียงใหม่เก่านะครับนะตรงนี้ก็จะเป็นประตูท่าแพและตรงนั้นจะเป็นประตูเชียงเลือก แต่ปัจจุบันประตูท่าแพไม่เหลือสภาพแล้วก็เลยไปเรียกประตูที่เราเห็นทุกวันนี้ว่าประตูท่าแพนะครับ นี่ก็เป็นเกร็ดประวัติศาสตร์เล็กๆน้อยๆนะ ถ้าลุงเล็กพูดอะไรผิดก็ ขออภัยหรือว่าพิมพ์เม้นแก้ไขให้ลุงเล็กได้ด้วยนะครับผมโอเค นี่นะตัวเนี้ย ถนนกำแพงดินนะครับแนวเนี้ยจะเป็นแนวกำแพงดินเก่าถ้าถ้าเราไปตรงเนี้ยเราจะเห็นเห็นร่องรอยของกำแพงดินเดิมอยู่ล้อมรอบเมืองเชียงใหม่
มันก็มีถนนกำแพงดินใช่ไหม
แล้วตรงนี้ อ่าเนี่ยถนนกำแพงดินอันนี้เป็นวัด
ที่เขาเลย
แสนฝางนะครับก็คือ เหมือนนายทหารชื่อแสนเอามาฝังไว้ตรงนี้ ก็เลยชื่อวัดแสนฝังแล้วก็เรียกเพี้ยนมาเป็นวัดแสนฝาง จนถึงปัจจุบันนะครับ นี่นะตรงนี้ก็คือแนวประตูท่าแพเดิมจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วตรงนู้นก็ไปถนนกำแพงดิน เนี่ยถ้าถ้าทุกคนดูนะ มันจะเห็นแนว แนวแนวของเดี๋ยวรถบัสบังแนวถนนตรงเนี้ยจะเป็นแนวกำแพงดินยาวอ้อมเมืองตัวเมืองเชียงใหม่เลยแล้วก็ถ้าตรงไปตรงนู้นก็จะไปสะพานนวรัตน์แล้วก็จวนผู้ว่าแล้วก็แม่น้ำปิงส่วนเลี้ยวตรงเนี้ยจะเป็นถนนสลับเลนที่เราเคยมาถ่ายอ่ะถนนแปลกเมืองเชียงใหม่เห็นไหม รถมันจะ วิ่งสวนเลนกัน นี่นะจากนี้ไปมันก็คล้ายๆยูเทิร์นใหญ่ๆอ่ะแต่ว่าถนนมันยาวมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันแปลกนี่นะเนี่ยรถจะวิ่งเลนขวาเหมือนเมืองนอกเลยเราก็เลยเรียกว่าถนนเมืองนอกนะครับถนนเวียดนามถนน ลาวเนี่ยอ่านี่นะแล้ว กำแพงดินนู่นเนี่ยโอเค มา เดินเหนื่อยแล้วครับนะมา ระยะหนึ่งนะครับผมนะก็เป็นบรรยากาศทั่วไปของถนนท่าแพแล้วก็ประตูท่าแพที่เรามาฝากกันในวันนี้นะครับผมนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยสำหรับคลิปหน้าจะไปไหนต่อก็ฝากติดตามนะครับคลิปนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย